ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังการ ถ่ายทอดรายการปาฐกถาธรรมเรื่องปีใหม่ชีวิตใหม่โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจวัดอมรคีรีกรุงเทพมหานคร
ขอถวายความนอบน้อมบูชา ต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความเจริญสุขและความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้อาตมภาพ ก็มีโอกาส ได้น้อมนำ พุทธธรรม ในทางพระพุทธศาสนามาฝาก เป็นข้อคิดแก่ญาติโยมสาธุชน เป็นพรมงคลปีใหม่ กับรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งใน โอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่เช่นนี้ ก็ขอมอบ พรธรรมมงคล ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เป็นแนวทาง ของการดำเนินชีวิตใหม่ ว่าปีใหม่ ชีวิตใหม่ เราจะมีความสุข มากกว่าปีเก่าได้อย่างไร ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่เช่นนี้ ญาติโยมหลายท่าน ถ้าเป็นอายุยังน้อย ก็คงจะดีใจว่าเราโตขึ้นมาอีกปีหนึ่ง เป็นความดีอกดีใจ ว่าเรานั้นได้เจริญวัย ส่วนถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ อายุกลางคน เราก็อาจจะบอกว่า เราแก่ขึ้นอีกปีหนึ่ง หรืออายุมากขึ้นอีกปีหนึ่ง ถ้าบอกว่าแก่อาจจะกระทบใจของใครหลายๆคน ก็บอกว่าอายุมากขึ้นอีกปีหนึ่ง เป็นวัยที่กำลังทำงานวัยที่งานการกำลังก้าวหน้า เวลาที่ได้เลื่อน ยศเลื่อนตำแหน่ง อาชีพหน้าที่การงานสูงขึ้น ก้าวหน้ามากขึ้น เราก็จะมีความสุขสมหวัง ในวันปีใหม่ ชีวิตก็ใหม่ปีก็ใหม่อายุก็ใหม่การงานก็ใหม่เหล่านี้เป็นต้น แต่ถ้าว่าเป็นวัยสูงอายุ นี่จะเป็นวัยขาลงแล้ว เรามักจะไม่พูดกันว่าแก่ขึ้นหรืออายุมากขึ้น แต่จะพูดว่าแก่ลงนะ จะพูดกันว่าแก่ลงอีกปีหนึ่งแล้ว แก่ลงอีกปีหนึ่งแล้วโดยเฉพาะ ผู้สูงวัยหรือวัยเกษียณเนี่ย พอปีใหม่เข้ามาเราก็เหมือนจะรู้สึกว่า ไม้ใกล้ฝั่ง รู้สึกใจหาย ฝั่งนั้นจะพังทลายลงวันไหนก็ไม่มีใครรู้ เมื่อฝั่งของอายุ ทลายลง ต้นไม้ที่อยู่ริมฝั่งนั้นก็ย่อมจะโค่นพับลงไป ถูกท่วมทับ ด้วยกองดินกองหิน จมลงไปในแผ่นดินก็คือคืนสู่ธรรมชาติ สังขารร่างกายชีวิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นผู้สูงวัยก็จะรู้สึกว่าเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ก็รู้สึกใจหาย เพราะว่า เรานั้น ก้าวเข้าไปสู่ไม้ใกล้ฝั่ง จะล้มวันล้มพรุ่งวันไหนไม่รู้นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราจะมอง ตามหลักในทางพระพุทธศาสนานั้น ในทางพระพุทธศาสนาก็ได้กล่าวไว้ ซึ่งพระพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสถึงความไม่ประมาท ในชีวิต ความไม่ประมาทในวัย คำว่าความไม่ประมาทในวัยนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่ ครูบาอาจารย์ท่าน มักจะกล่าวให้คติข้อคิดไว้ว่า ชีวิตของเรานั้นคงไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่แต่เราสามารถที่จะทำให้ใหม่ได้ทุกวัน เพราะยังไงลืมตาขึ้นมาก็เป็นอีกวันใหม่แล้ว ดังนั้นถ้าเราทำชีวิตให้ใหม่ ทุกวันทุกวัน เรียกว่าใหม่อย่างมีคุณภาพ ใหม่อย่างรู้เท่าทัน ใหม่ด้วยความไม่ประมาทใหม่ด้วยสติสัมปชัญญะ ที่ดียิ่งกว่าเดิม โดยหลักของ ความเพียรทั้งสี่ก็หมายถึงว่า เราเพียรพยายาม ละบาปอกุศลที่มีอยู่ในใจของเรานั้น ให้หมดสิ้นไปหรือให้จิตเป็นอิสระจากบาปอกุศลให้มากที่สุด ที่มันมีอยู่แล้วก็ให้มันหมดไปน้อยไปเป็นอิสระมากขึ้น ที่มันยังไม่มีไม่เกิดก็ป้องกันอย่าให้มันเกิดอย่าให้มันมี ความเพียร อีกสองข้อก็คือความเพียรพยายาม กระทำความดีอันเป็นบุญกุศล ที่ยังไม่มีให้มีขึ้น ที่มีอยู่แล้วให้เพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นความเพียรพยายาม เพื่อนำพาชีวิตให้ใหม่อยู่ทุกวัน ถ้าเป็นปีก็ใหม่อยู่ทุกปี จึงเป็นชีวิตใหม่ที่จะมีความสุข และเมื่อเราสะท้อนย้อนมองชีวิตเก่า เราก็จะเห็นว่าชีวิตเก่านั้น เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ผ่านมาอย่างทรงคุณค่าอย่างมีคุณค่า แม้จะเป็นความทุกข์ยากเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ธรรม ที่เป็นธรรมชาติสอนให้เรานั้น เข้มแข็งขึ้นมากกว่าเดิมฉลาดขึ้นมากกว่าเดิม มีความรู้มากขึ้นกว่าเดิม ได้ประสบการณ์ที่จะนำพา ชีวิต ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้มากกว่าเดิม ได้ประสบการณ์ในการพัฒนาชีวิต ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาเช่นนี้ เราก็จะเห็นว่า เราก็จะก้าวเข้าสู่ความแก่หรือว่า วัยชราภาพหรือวัยอายุ ที่สูงขึ้น สูงขึ้นหรือสิ้นไปอีกปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย สิ้นไปอีกปีหนึ่งปีหนึ่ง เพราะว่าวัยก็แปลว่าความเสื่อมความสิ้นอายุก็แปลว่าความเสื่อมความสิ้น นะ ชราก็หมายถึงความเสื่อมไปสิ้นไป เช่นเดียวกัน ดังนั้นก็รวมทั้งหมดเนี่ยว่าเป็นความแก่นะ แต่นี้ความแก่เนี่ยท่านผู้รู้ท่านกล่าวไว้เป็นสองประเภทญาติโยม เป็นสองประเภทก็คือประเภทที่หนึ่ง ท่านบอกว่าแก่แดดแก่ลม เราจะทำชีวิตให้เป็นชีวิตที่แก่แดดแก่ลมคือแก่ยังไง ก็คือการที่ผู้คนเหล่านั้น ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี โดยไม่มี การพัฒนาความดีงาม ให้เกิดขึ้น เป็นชิ้นเป็นอัน หรือว่าปล่อยชีวิตให้ทุกข์ไปจมไปสมเลเทเมาไป ให้เสียเวลา ให้เสียทรัพย์ให้เสียความดี ให้เสียอายุวัยไปเฉยๆอย่างนั้น โดยที่ไม่มี ความดีงามหรือประโยชน์สุขเพื่อตนครอบครัวและสังคมประโยชน์สุขทั้งชาตินี้ ชาติหน้าและก็ประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพาน ไม่ได้ทำได้สร้างเลย ถ้าชีวิตเช่นนี้ท่านเรียกว่า เป็นความแก่แดดแก่ลม เหมือนผลไม้ ที่มันร่วงตกลงมาแล้วเนี่ย ด้วยความแก่แดดแก่ลม คือผลไม้ยังไม่ได้อายุ ที่จะสุกแต่มันร่วงก่อน พอร่วงก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ พักเดียวมันก็จะเหลือง เหมือนกับสุก แต่พอนำมารับประทานถ้าไม่จืดก็เปรี้ยวเปรี้ยว ใช้ไม่ได้ ทานไม่ลง ข้อนี้ท่านเรียกว่าแก่แดดแก่ลมในผลไม้ มันใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่เปรี้ยวก็จืด ข้อนี้ฉันใด ชีวิตของคนเหล่านั้น เมื่ออายุมากขึ้นวัยมากขึ้นนั้น หากว่าไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ ความเข้มแข็งก็ไม่มากขึ้นการควบคุมอารมณ์ขันติอดทนก็ไม่ได้มากขึ้น ดีไม่ดีแย่เสียยิ่งกว่า เด็กบางคนเสียอีก อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าแก่แต่ตัว แต่พัฒนา ทางความรู้สติปัญญาสมองความคิดความอ่านนั้นไม่ได้พัฒนาไปด้วย ตรงนี้ก็ถือว่า ทางพุทธศาสนากล่าวว่าเป็นโมฆะบุรุษ เป็นโมฆะบุรุษเป็นโมฆะสตรี ก็จะเป็นผู้ที่มีชีวิต หาความ เจริญสุขนั้นได้ยาก มัวแต่ทำอะไรตามอำเภอใจไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ไม่รู้ที่จะฝึกฝนตนให้อดทน ให้ต่อสู้ให้เพียรพยายาม ให้มุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ได้ฝึกฝนตนว่าเรานั้น แม้จะเจออุปสรรคปัญหาความคิด ความอ่านของเรานั้นพัฒนาอย่างไร ที่จะไม่ท้อถอยกับประสบการณ์อุปสรรคปัญหาของชีวิต แม้กระทั่งการทำความดีการประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายก็มีอุปสรรคปัญหาด้วยกันทั้งนั้น เพราะอุปสรรคปัญหาถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนเนี่ย เราก็จะ หมดกำลังใจท้อแท้เหนื่อยหน่าย ไม่สู้ถอยแล้วยอมแพ้ แต่ถ้าว่าเรามองใหม่ก็คือมองให้อุปสรรคปัญหา สิ่งต่างๆ ที่เป็น สิ่งที่ขัดขวาง การกระทำกิจของเราไม่ว่าจะหน้าที่การงานอาชีพการเป็นอยู่ การดูแลครอบครัว การทำอะไรก็ตามที่เรามั่นใจมั่นคงว่า มันดีแล้วมันถูกต้องแล้วมันเป็นกุศลแล้ว ไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อนแล้วเนี่ย เรามั่นใจแล้วเราทำ แล้วมองว่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น เป็น บททดสอบ ทำให้เรานั้นฝึกตนเอง ให้เข้มแข็งให้อดทน ให้มีประสบการณ์ให้ฉลาดเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรามองอย่างนี้ ท่านก็บอกว่า บุคคลผู้มองเช่นนี้ถือว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นประเภทของแก่บุญแก่บารมี นี่คือความแก่ประเภทที่สอง การแก่บุญแก่บารมีนี้เป็นทางกุศลเป็นทางที่ดี เพราะเรานั้นได้พิจารณาตามหลักในทางพุทธศาสนาว่าเราห้ามวันห้ามเวลาไม่ได้ แต่ใจของเรานั้นห้ามความชั่ว ไม่ให้เข้ามาครอบงำใจเราได้ สร้างใจให้มีความดี ให้เป็นกุศลมากยิ่งขึ้นนั้นทำได้ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ไม่ว่าสิ่งไม่ดีบาปอกุศลทั้งหลาย อบายมุขทั้งปวง ในสิ่งต่างๆที่ทำให้เรา ต้องบั่นทอน ความสุขของเรา ทำลายความสุข ทำลายชีวิต ทำลาย ความ อยู่เป็นสุขของครอบครัวหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นที่ทำลายเรา เราก็มาพิจารณาให้ดีแล้ว เช่นอบายมุขเหล้ายาต่างๆการพนันทั้งหลายเนี่ย เราพิจารณาแล้วเนี่ย เราก็มาละมาเลิก มาผ่อนปรน จากมากก็ให้น้อยลงจากน้อย ก็นานๆครั้งจากนานๆครั้งก็ เลิกเลย ทั้งนี้ไม่ได้เพื่อใครก็เพื่อตัวเราเพื่อครอบครัว เพื่อชีวิตที่ดีงาม ซึ่งนี่แหละคือการฝึกตนเอง การเอาชนะใจตนเองการฝึกตนเอง จึงเรียกว่าเป็นผู้ที่แก่บุญแก่บารมี แม้เวลาจะผ่านไปวันคืนล่วงไปล่วงไป เรานั้นก็สามารถที่จะสร้างบุญให้เป็นบารมีติดตัวข้ามภพข้ามชาติ แม้อดีตก็ตามอนาคตก็ช่าง ถ้าเรารู้จักคิดรู้จักมองก็จะมีประโยชน์ มองให้เกิดประโยชน์ไม่ได้มองให้เกิดโทษ คิดให้เกิดประโยชน์ไม่ได้คิดให้เกิดโทษทำให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ทำให้เกิดโทษ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น ทรงสอนให้ชาวพุทธไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ซึ่งก็ท่านให้พิจารณา กาลเวลาว่าวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่บ้าง เป็นคำถามที่ย้อนถามตนเอง เพราะถ้าเราไม่พิจารณาไม่ตั้งสติย้อนถามตัวเองเหล่านี้เราก็จะลืมวันลืมเดือนลืมคืนลืมปี เมื่อลืมแล้ว เราก็จะกลายเป็นผู้ประมาท ฉะนั้นต้องถามตัวเองบ่อยๆเพื่อให้เราไม่ประมาท อะไรที่ควรทำก็รีบทำ ในช่วงเวลาที่เรายังสมบูรณ์แข็งแรงมีสติสัมปชัญญะที่ดีอยู่อย่าไปรอวันผัดวันประกันพรุ่ง เพราะวันเวลาไม่เคยหวนกลับเหมือนสายน้ำที่ไหลไปตามที่สูงลงสู่ที่ต่ำย่อมไม่ย้อนไหลกลับไปที่สูงฉันใด กาลเวลาและชีวิตวัยต่างๆก็ไหลไปสิ้นไปไม่เคยย้อนกลับมาฉันนั้น นอกจากนั้นพระพุทธองค์ก็ยังให้พิจารณาอีกว่าสิ่งที่แล้วก็แล้วไปเรียกกลับคืนมาไม่ได้ สิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือเปล่าเพราะมันเป็นอนาคตเพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ประมาท สมควรที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด โดย เรามีกำลังใจจากเป้าหมายที่เรากำหนดไว้วางไว้ ซึ่งจะเป็นความสำเร็จในอนาคต และอาศัยอดีตแม้จะเศร้าหมองก็ตามแม้จะสุขสำเร็จก็ตาม เราก็นำมาเป็นแรงบันดาลใจนำมาเป็น บทเรียนของเรา ในการขับเคลื่อนชีวิตด้วยความไม่ประมาท เมื่อเราขับเคลื่อนชีวิตด้วยความไม่ประมาทเช่นนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนก็จะเห็นว่า อะไรจะเกิดขึ้น เราก็คงจะไม่ท้อ จะมีโรคโควิดใหม่หรือไม่มีจะแรงขึ้นหรือไม่แรงขึ้น เราก็ไม่ท้อ แล้วก็ไม่ประมาท มองหาแสวงหาสิ่งที่เราทำได้ ความสามารถของเรามี ถ้าไม่มีเราจะปรึกษา สอบถาม หรือขอความ เมตตาสงเคราะห์ จากใครต่อใคร ผู้รู้ที่ไหน จะเอื้อเฟื้อบอกกล่าว ให้เกิดประโยชน์ กับชีวิตครอบครัวของเราได้ และแน่นอนที่สุดก็คือ เราต้องไม่ลืม 1. บำรุงดูแลตนเอง ครอบครัวของตนเองให้ดี 2. ดูแลภรรยาสามีของตน 3. ดูแลลูกเต้าเหล่าหลาน บริวาร ลูกน้องพนักงานให้ดี ผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดี 3. บำรุงเลี้ยงพ่อแม่ผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์ให้ดี มีความกตัญญูรู้คุณอย่าให้ท่านเดือดร้อนเป็นทุกข์ ยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณนั้น ต้องไม่ปล่อยให้ท่านโดดเดี่ยว ต้องไม่ปล่อยให้ท่านเศร้าโศกเสียใจ เราต้องเอาใจใส่ให้มากเท่าที่จะมากได้ความกตัญญูรู้คุณนั้น เป็นเครื่องหมายของคนดี เพราะนั้นเมื่อเราคนหนึ่ง เราก็เป็นคนดีคนหนึ่งก็ต้องไม่ลืม ที่จะกตัญญูกตเวที ในสิ่งที่เราจะพึงทำให้เกิดขึ้นแก่ท่าน ให้ท่านได้ชื่นใจให้ท่านได้สุขใจ ให้ท่านได้รู้ว่าลูกหลานไม่ลืมท่านนะ นี่คือสิ่งสำคัญ นอกจากนั้นก็อุปถัมภ์บำรุง พระสงฆ์องค์เจ้า บำรุงพระพุทธศาสนา หรือว่า ศาสนาของตนของตนเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการบำรุงศาสนา บำรุงชาติบ้านเมือง เอื้อเฟื้อสังคม แล้วก็ดูแลสังคม เพื่อไม่ให้สังคมนั้นเกิด ภาวะที่เรียกว่า ปราศจากความเอื้อเฟื้อสงเคราะห์เมตตาต่อกันและกันในสังคม สังคมก็จะเลวร้าย เพราะฉะนั้นการเอื้อเฟื้อสงเคราะห์ช่วยเหลือกันในสังคมนั้น ก็ถือว่าช่วยชาติ บำรุงพระพุทธศาสนา เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนั้นก็สร้างประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้น แก่ตนและส่วนรวม ตรงนี้ก็ถือว่า ชีวิตใหม่ ในปีใหม่ เราก็จะมีความสุข ด้วยกำลังกายของเราที่ได้ลงมือกระทำด้วยกำลังใจของเราที่ได้มุ่งมั่น ตั้งมั่นในความดีงาม ให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น พัฒนากายใจของตนเองให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น ความเข้มแข็งความอดทนความเพียรพยายามก็ให้มากขึ้นเพิ่มขึ้น ความไม่ประมาททั้งหลายสติสัมปชัญญะทั้งปวงก็ให้เพิ่มขึ้นมากขึ้น นอกจากนั้น เราก็สามารถทำชีวิตของเราให้ใหม่ได้ทุกวัน เพื่อความไม่ประมาทให้ยิ่งขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องทำชีวิตให้ใหม่อยู่ทุกวัน เพราะชีวิตใหม่นั้นเป็นชีวิตที่เราไม่รู้มันเป็นอนาคต เราก็จะได้ท้าทาย ฝึกฝน ตัวเราเอง ให้ตื่นตัวอยู่เสมอเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย เราก็จะตื่นตัวรู้ตัว และมีจิตใจที่ไม่หวาดกลัว ต่ออุปสรรคปัญหาพร้อมที่จะเผชิญพร้อมที่จะปรับตัวในทางที่ดีไม่ใช่ทางที่เสียหาย ไม่ใช่ทางที่นำไปสู่ความเสื่อม เมื่อเราตื่นตัวปรับตัวอยู่อย่างนี้ ชีวิตใหม่ของเราก็จะมี พลังที่จะก้าวไป อย่างมีความพร้อม ก้าวสู่ชีวิตใหม่ด้วยความสดใส กว่าปีที่ผ่านมา ดังนั้น ก็ในโอกาส วันเวลาที่ขึ้นสู่ปีใหม่เช่นนี้ อาตมาภาพ เมื่อมีโอกาสได้มาพบปะ ให้ธรรมะอันเป็นพรมงคลขึ้นปีใหม่ ก็ต้องขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีของพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตลอดถึง บารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีพระแก้วมรกตเป็นต้น พร้อมทั้งบุญบารมีของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้ประทานพรให้แก่ญาติโยมสาธุชน ชาวพุทธชาวไทย ทั้งที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ประชาคมโลกโดยทั่วกันก็ขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลาย มีความเจริญในชีวิตและหน้าที่การงานเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้า เจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ สมความปรารถนาในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง ปีใหม่ชีวิตใหม่ โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร